ห้องเช่าห้องนี้ที่จ่ายเงินค่าเช่าเดือนก่อน พี่เป็นคนเช่า แต่เขาเป็นผู้มานอน
สวัสดีครับนี่คือเสาร์ วันพุธที่1นะครับพฤษภาคม2567นะครับ นี่คือตลาดนัดตอนเช้าบ้านนาโกตำบลนาโกอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเบิ่งไปอีกสักหน่อยนะครับทางด้านนี้นะครับแดดขึ้นแล้วก็สิว่าที่ตลาด อันนี้เป็นปลาทูนะครับปลาทูนึ่งปลาทูนึ่ง ปลาทูนึ่งราคา30 บาท 30 บาทเอาอยู่ตลาดนี่ให้กินสู้พุธเนาะครับเนาะ ทุกวันพุธ วันศุกร์ก็มีเอา อันนี้เพอนี่ ทั่วดิน เอา ขอบคุณหลายพ่อค่ะ พ่อค้าบ่ออกกล่องนะครับ เสียงก็บ่ออกเลย
กบครับกบกบ
ได้ ตีคิวเอาดิขอบคุณหลายครับ
โอ้เพิ่น 40
กบ
แ
บาท
เอฟเอฟ
ม่นหยังก็เอฟเอฟนี่
ครับกบครับกบ
กบ
มันท่าย่ายพี่นะ
ถ้าเพื่อใดได้กินกบแล้วผัวเมียสิแพง มันธรรมดาเลย
อันผู้ขายคือเสียงดีแต่
ครับผม
ดีได้
เอฟเอฟ
เอฟเอฟไปเนี่ย
เอฟเอฟ
ครับขายเอฟเลยโอ้ครับโอ้เสียออกกันอันออกกล้องแบบนี้เนาะ
โอ้ยเสียงดีก็กบ เสียงดีก็กบ
นี่เฮ้ยเคยได้นี่
โอ้นะครับกบ
โอ้ครับครับ กบหน่อยกบหน่อย
ถุงเท่าไหร่ล่ะครับ
40 บาท
40 ครับ
40 บาท
ต้องเหมิดนี่ลายเขา
โอ้หมดขายดีเนาะกบมันกบน้อยตัวนี้กบ
ไอ้ดีกบหน่อย
กบน้อยกบโป้น
น้อยแบบ สมัยเก่านี่แม่นอยู่ป่าเขาเนาะเฮาไปก้านเนาะ
ครับ
กบน้อย
อันนี้ปลาผักบงเฮ้ย
ปลาผักบงบ่40 บาท
40 บาท
40 บาท เอาว่าซื้อของเดียวกับเหลือเพื่อ ไม่ต้องซื้อหลาย
มีลองซื้อหลาย
ครับ
ว่างใดก็เสียงกบอ่องห้องใดก็
ห้องมันห้องเอฟเอฟนั่นเนาะ
เอฟเอฟบ่
ผมจะหาซื้อเนาะ
โอ้ย
เอามันจะใครดี
ผู้ขายกบผู้ขายกบบ่คือกบตัว
คนขายกบรูปร้อนเหรอวะ
เอาว่า
รูปรอได้แล้วรูปรอได้
บอกเครื่องของบอกเครื่องของครับบอกเครื่องของ
รูปรอได้ผู้ขายกบ
ผู้ขายกบรูปหล่อได้
เอาว่า
ผู้ขายกบ
พอหมด 80ไปได้75ได้
เอาบ่
โอ้อายุไม่ได้น้อยได้
โอ้ 75 ปีแล้วนะ
เอา
75แล้ว
บ่คือเด้เนี่ย
75 แล้ว
เอาว่า75ปีแล้วนะ
ยังหนุ่มอยู่เด้เนาะ นะครับโอ้แต่พอเสียงก็หนุ่มอยู่
เอาว่ายัง
ร้อนเจ้าค่ะ
เสียงก็ดีอยู่
ครับยังแล่นรถจวดอยู่เลยครับ
โอ้จวดที่กันบ่ได้ใส่แว่นตัว
บ่ขับบริษัทเลย
ไม่เคย
เหลียวเห็นไก่เลย
ครับ
อ่านหนังสือก็ออก
พอได้ครับพอได้อยู่
แก้วเลยพอได้พอได้ บักม่วงสามฤดู
แซ่บครับ
ผู้เอา ไม่ได้ซื้อเพื่อดอก
ผู้เอง
ครับมันของ
เอง
อยู่บ้านเฮานี่บ่ได้
เรา
พออยู่คุ้มไหม
บ้านของใหม่
โอ้อยู่ผู้ใหม่เขาวงผู้ไทยตัวซั่นเนาะ
ผู้ไทยข้างๆเลย
ผู้ไทยล้วนๆเลยเนาะ
ผู้ไทยล้วนๆ
ครับ
กบกระท่อมเมิดนี่มาขายในโฆษณาเฮือนเขามา
โฆษณาเฮ้อ
ทั้งหมดอ่ะ
บักตัวดินผม
มันน่ะของค่อยน่ะเช่าบ้านหลายทั้งค่อยช้างซื้อกิโล
บักใหญ่เลย
กบครับกบ
เอากบครับกบเอฟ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 
อันนี้เอฟเอฟแล้วมันแห้ง
มาโทดินกับชาวบ้านเฮ้ยนะ
เอามาเขาวง มาจากเขาวงสวยๆ
ครับครับครับ
เอาเสียงดีเนาะ บ่ทันได้อายุหลายแต่ว่าคนยังหนุ่มอยู่เด้
พลังยังหลายพลังยัง
บ่ <laughs> พลังยังหลาย
ครับ
พลังนี่เหลือกินเลย
แล้วกินแล้วก็
เหลือกินเหลือใส่เลย
คนนุ่มนะยามาเทพ
อย่ามาเทียบ
ชิดซ้าย
โอ้ย
ว่า
ผู้ข้างเคียง อธิบายให้ฟังนี่ รับประกันคุณภาพเลยโอ้ยนะครับเอา
พันนี่พันดีนะครับพัน
โอ้บอกครับ
ครับสุดยอดเลยเอาไปบ้าจะมาเลย
ได้ยาดียังก็อยากได้นำเด้เอาขอบคุณหลายๆเด้อ
ป้นเฮ้ย
ครับผมครับผม
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับ
เอามาแบ่งในยาดี <laughs> สวัสดีครับ อันนี้จาก สมปอยเลยนี่เนาะ
คน
ฮะ
ป้อยนี่นะ ป้อยนี่เป็นไม้ย่อย เองธรรมชาติ
โอ้จากสมปอย
แมน
ไหมสมปอย
สมปอย
ไหมส้มปล่อย
ของย่อย
นี่ยายยังก็ ยายโก้ เรากำลังขายของอยู่ครับ ทั้งขายไหมทั้งขายบักพริก ขายดีบ่ะนี่
เบิดแล้วพริกมันก็
สิหมดแล้ว ขายดีขายดี ผ้าไหมก็เด้อ
ทอเอง
ผ้าไหม เบิ่งเสี่ยวผู้ดีก่อน ขายกบ ผู้ขายกบ เดี๋ยว ผ้าไหมนี่ใกล้สิหมดแล้วเด้อ ใกล้จะหมดแล้ว แต่ยังไม่หมดนะครับ <laughs> ผ้าไหมนี่ใกล้จะหมดแล้วแต่ยังไม่หมดผ้าไหมบรรจุปล่อยเด้อ สวยๆพี่กันย่างสองจาน นะครับผ้าไหมนี่แหล้วน่าสนใจเลยเนี่ยผู้ขายผ้าไหมพูด นะครับ
เจ้าของละสร้าง
นะ ผ้าไหมสวยหรือผู้ขาย
ผู้ขายสวย
ผู้ขายสวย
สาวบ้านสมปอยอันนั้นสาวบ้านสมปอยได้
ไอ้ ผู้นางทั้งหลังยังห้องดังคือเก่า
อันนี้ผู้ใส่เพิ่นผู้ใส่เพิ่นนี่นะ
บ่คือกันกับผู้ขายกบบ่
ครับคือกันนั่นล่ะครับ
เสียงห้องดังคือกันบ่
อันนี้คนขับรถ
คนรับใส่ทั้งหมดรับใส่อันเมียทั้งหมดนั่นล่ะ
ใส่ดีใส่ดีกันล่ะที่โอ้
เอามา
ยังเสียงดีคือเก่าอยู่เนาะ
ใส่ ผู้รับใส่เมีย
โอ้เดี๋ยวเอารับประกันเลยเดี๋ยว ผู้นี้รับประกันนะยังใช้ได้ดีอยู่นี่
เอาไปป้าคนสวยขาย
อันนี้รับประกันคือกันนี่
เอาคนสวยขายแม่เศร้า
<laughs> โอ้นะครับเอา
ดิบอยู่ได้ไม่ใช่ชุบเด้
ผ้าไหมนะครับใกล้จะหมดแล้วแต่ยังไม่หมดนะครับผ้าไหมมาเลยผ้าไหมสมปอยเนาะ
ได้มาเรื่อย
ได้มาเรื่อยๆตามเองนะสมปอยเฮ็ดเองได้เนาะ
ๆบ้านเองส่งถึงเขาวง
บ่ไทยบ่ เฮ็ดเองมันว่าบ่ไทยเลย ภาษาผู้ไทยบ่ไทย เราเอ็ดเอง <laughs> ผ้าไหมส้มปล่อยเราเอ็ดเองนะครับ <laughs> <laughs> เอา
ทอด้วยมือนะคะ
ทอด้วยมือ หัตถะ ปลาเข้ากันเลี้ยงด้วยมือคือกันแหละเด้
ธรรมชาติค่ะมาเองค่ะ
ปลาธรรมชาติมาเอง สดสด จูมือได้ ขอบคุณหลายเด้อพ่อค้าผ้าไหมแม่ค้าผ้าไหม
จ้า จ้า
อยู่ใกล้พ่อค้ากบ สูตรเดียวกันเลย เอา <laughs> รับประกันให้ <laughs> เอามาเลาะเบิ่งบ่ครับบ่
ปลาได้ค่ะ
ปลานะครับปลา
50 50
50 50 50 50
จานละ50 บาทค่ะโลละ 50 บาท
โอ้ นึกว่า50 50 <laughs> เอา
ไปเอางองอบาท
โอ้เสียงเพลงหลาย ม่วงสูงนะครับ20 บาท ถูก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  ปิ้งคือเก่านะครับน้องหมูย่าง
ค่ะ
โปรโมชั่น5 บาท
ค่ะ
ขายดี5 บาท10 บาท
ค่ะ
ขายดีเก่าได้จักหน่อยหมดด้วยนี่
ขายดีเหมือนเดิมค่ะมาตรฐานดั้งเดิม
มาบ่ท่านหมดได้ครับได้เลย
รสชาติก็อร่อย
5 บาทเนาะเบิ่ง
ค่ะไม้ละ5 บาทค่ะ
มาละ5 บาท ซื้อไป เอาเสียงพัดลมบ่นี่ ผมนึกว่าเป็นเสียงโดน
ค่ะ
มาถ่ายกันตั้ง2 ปีผมยังไม่รู้เลย ลุงใช้เพจไหนเนี่ย
เลาะตลาดพื้นบ้านซื้อ เลาะ
หมายถึงว่าถ่ายลง
YouTube
YouTube เหรอ แล้วก็ให้คนเข้าไปดูเยอะ
อันนี้ ใช่
ตลาดพื้นบ้าน
เพิ่งเปิด
ติดตาม
ๆได้ รีวิวเยอะยังคะ
ก็เพิ่งเปิดเลยครับ อันนี้เป็น2 อันมา
ค่ะห้า ไม้ละ5 บาท
เอา2ไปลองป้อนหลานเบิง หมูย่างสุโขทัยโอ้มาไกลตัวนี้เนาะ
ค่ะ
มาหมูย่างสุโขทัย แต่ว่าอร่อยนะครับที่บ้านนาโก ที่บ้านนาโกแซ่บๆนะครับนี่ครบ
ค่ะ
เอา
ค่ะตรงเตาด้วยก็ได้ค่ะ
โอ้เสียงพัดลมว่ามันเสียงโดดวู้วู้วู้อยู่เนาะเอาขอบคุณหลายได้พ่อค้าแม่ค้า
ค่ะ ค่ะ
ทั้งสองครับ แม่ค้าก็สวย พ่อค้าก็หน้าตาดี <laughs> นี่ครับเอาขอบคุณหลายครับ ทอดขายน้ำบอกครับบอก
จ้า
ปลาทูหอมเนาะ
ปลาทูมัน
ปลาทูมัน
นี่เป็นปลาทูมัน
35 บาท
จ้า นี่ตัวเล็ก 30จ้ะ
35 30 บาท
จ้าตัวเล็ก
กินบ่เข้มมันแซ่บๆ
จ้ามัน
<laughs> ไก่เฮาคือเก่ามีอย่างแนวเฮาขอบคุณหลายๆได้แม่ค่ะเด้อ ผู้ทอด ไก่
ไก่สด
อ้าวนึกว่าเป็นผัก
เจ๊น้อย
โอ้เขียดหน่อย บ้านเฮาตัวนี้ ใกล้สิหมดแล้ว ขายดีตัวขายพื้นบ้านนี่
ลูกหลานเขาก็ใต้ผู้ตาดี
เอา
มาขายลูกน้อย ลูกน้อยไปใกล้
โอ้ผู้ไปไต่มันลูกหลาน
หลานขาย
เฮาไปบ่ได้ดอกตาบ่ดี เอามาขายเฮ้อถุงเท่าไหร่ล่ะครับเขียด
30 บาท
30 บาทโอ้ผู้ดอกผู้ขาย มาน้ำเดียวตัวนี้
ในบ้านเราล่ะ
ขายให้หลาน
ผู้นี้นี่หมดตลอดได้นี่ ขายหมดตลอดผมมายามใดสิหมดตลอด เอายังมาขายคือขายดีเลย
เอาโท่ เอามักแมงซ่อน
โอ้
แมงซ่อนกันนะ แมงซ่อนก็มาหาถุงนึงของเตานี้ โผก็งามนะโผก็ดี
หมดตลอดเลย
โผกำลังเดี๋ยวนี้โผกำลังเหมาะได้เข้าถุงนู่นหรอกเข้ามาถึง
ผู้เอง
ผู้เอง